สวัสดีทุกคน วันนี้ข้าจะพาลูกของข้าเดินออกหากินแต่เช้า ตอนนี้ข้ากำลังหิวมากเลย เดินตามมาลูก เดินตามพ่อมานะลูก มามาเดินตามมา ช่วงเช้าแล้วจะพาหากิน วันนี้พ่อจะพาลูกผจญภัยในป่าลึก เดินตามมานะลูก มามามา หิวแล้วตอนนี้หิวแล้วนะทุกคน มาเดินตามมา ป่าแถบนี้น่ากลัว เดินตามมาได้เลย มามาลูกมา ไม่ต้องกลัวนะลูก เดินตามพ่อมาเรื่อยๆ ตอนนี้ถึงแล้วนะลูก จะไปทางไหนดี มีสองทางให้เลือกนะลูก นี่ เดี๋ยวเราพักกินอาหารตรงนี้ก่อนนะลูก กินให้อิ่มเลยนะ แล้วค่อยไปต่อนะลูก กินให้อิ่มนะลูก มามามาเดินตามพ่อมาอีกเรื่อยๆนะลูก นี่มาดูป่าตรงนี้น่ากลัวมากนะลูก ตรงนี้อาหารเยอะมากเลย มาลูกเดินมาลูก เดินตามพ่อมา นี่อาหารเยอะเลยตรงนี้นะลูก นี่ตรงนี้เป็นป่า มาลูกกินเลยลูกกินเลย กินให้อิ่มนะลูกตรงนี้
หายพ่อไปไหน ไม่เห็นพ่อเลย พ่อจ๋า พ่ออยู่ไหน หนูอยู่ ไม่เห็นพ่อเลยนะพ่อ พ่อไปไหนนะ พ่อจ๋า ไม่เห็นพ่อเลย หายพ่อไปไหน หาไม่เจอเลย พ่อจ๋า พ่อจ๋า ช่วยหนูด้วย พ่อจ๋า พ่อ พ่ออยู่ไหน
โอ้ ลูกของข้าหายไปไหนนี่ หาลูกข้าไม่เจอเลย ตอนนี้ข้ากลับบ้านแล้ว ลูกของข้าไปไหน ตอนนี้ข้าเป็นห่วงลูกของข้ามากเลย ลูกของข้าไปไหน ลูกของข้า ทำไมยังไม่กลับมาอีก โอ้ ข้าเสียใจมากเลย ไม่น่าพาลูกไปเลย
พ่อจ๋า พ่อจ๋า มาแล้วจ้า พ่อ พ่อจ๋า หนูมาแล้ว
โอ้ ลูกรัก เจ้ามาจากไหน ทำไมไม่เดินตามพ่อมา
มาจ๋า พ่อจ๋า หนูหลงทางจ้าพ่อ
โอ้ ลูกรักเอ้ย มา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 